สวัสดีครับ คุณตะวันนะครับ เพิ่งฝึกกอล์ฟได้ครั้งที่ ห้าหรือประมาณนะครับ วันนี้นะครับ เรามาเรียนกอล์ฟโดยให้คุณตะวันนะครับ เป็น ยูทูบเบอร์วันนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ฝึกนะครับ ครึ่งวงนะครับ อ่า แล้วส่งจบสวิงนะครับ ลองดูนะครับ โดยโปรแกรมนะครับ โอเคครับ พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ เพิ่น เปิบลง ปังค้างจบ สวยมากครับ อ่า จบค้างไว้นะครับ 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 อ่า เท้าตรงๆครับ เท้าตรงๆนะครับ โอเค ขออีกบอลนะครับ เริ่มเลยครับ เอาใหม่ครับ อ่า เยี่ยมมากครับ อ่า set up นะครับ address position นะครับ ตำแหน่งบอลและ ตำแหน่งของการ address นะครับ อ่า set up นะครับ อ่า วันนี้เราดูด้านข้างบ้างนะครับ นะครับ โอเค พร้อมนะครับ โอเค หมุนไหล่ช้าๆ ปั๊บ ปั้ง ค้าง โอเค ไม่เป็นไร พลาดมาก เพิ่งฝึกใหม่ๆนะครับ อ่า จบเท้าให้อยู่นะครับ โอเค พอเรา พอเราพลาดใช่ไหมครับ เราก็มายืนจบให้ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ได้ อ่า เริ่มใหม่ครับ ขออีกทีครับ ขอด้านข้างอีกทีครับ เดี๋ยวก็ได้นะครับ คือเราไม่ ฝึกใหม่ๆทุกคนนะครับ ต้อง ต้องเจอเหตุการณ์การ การที่ไม้ปะทะบอลไม่แม่นทุกคนครับ ระดับโลกก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามก็ผ่านจากสนามไดทั้งนั้นนะครับ อ่า การเรียนกอล์ฟมันก็จะเร็วกว่าฝึกเองนะครับ อ่า ขึ้นช้าครับ หมุนไหล่สวยงามนะครับ หน้านิ่งๆนะครับ ปึ๊บ หนึ่ง สอง ปั้ง ค้าง ไม่เป็นไร สวย นี่เริ่มได้แล้วนะครับ โอเค เท้าสวยไหมครับ ค้างไว้นะครับ โอเค สวยงามมากครับ เยี่ยมมากครับ โอเค ทำต่อไปนะครับ อ้าว ทำต่อไปนะครับ อ้าว ตีนะครับ ขอให้ยืนจบให้นิ่งนะครับ คุณตะวัน ยืนจบให้นิ่งนะครับ โอเค ไม่ต้องเก่งนะครับ อ่า สวิงผ่านบอลนะครับ ไม่ ไม่ต้องกังวล สบายๆ เอาช้าๆ ขึ้นหมุนไหล่ครับ ยกขึ้น ปั๊บ ปั้ม ค้างจบสวยงาม อ่า นั่นแหละ ถือว่าสวยงามนะครับ เยี่ยมมากครับ คุณตะวัน นะค้างครับผม อ่าครับ ชอบไหมครับ ชอบเล่นกอล์ฟไหมครับ โอเค ดีมากเลยครับ หวังว่า คลิปนี้ จะออก YouTube ไป สู่ ประชาชนต่างๆ เผื่อท่าน ที่ต้องการจะเล่นกอล์ฟนะครับ ก็ติดต่อโปรแกรมได้นะครับ